เห็นบ่เห็นบ
ไม่เห็นแม่ไม่เห็นไม่เห็นมัน
่ เห็นบ่จ้าเห็นบ่นี่พี่น้องพี่เห็นบ่ฝันงวดที่แล้วล่ะจ้า
งวดนี้ฝันเหรอบ่แม่
วันนี้ก็ฝันแล้วฝันว่าได้กินซี้นคือกันล่ะวันนี้ก็ฝันดีอยู่
ป๊าด ฝันได้กินซีน
ฝันว่าได้กินซี้น
อ
ซี้นมาใส่
ลงก่อนก็ได้แม่
ืม
เต็มเฮียนอยู่
เอาลงก่อนก็ได้โอ้
โอ้ไออย่างแม่อะไรเต็มเฮียน
เขามาเต็มเฮียนเลยติ
เนี่ยเต็มเฮียนอยู่มาลาบไปเต็มอยู่
โอ้มาคักแถบาดนี่
ลาบให้ผู้ซุ่มมันให้ผีกินผีมาขอกินแล้วให้มันกิน
อืม
เห็นเป็นจังได
<laughs>
อัน พ่อเฮาที่เสียไปเพิ่นมาหามื้อนั้นเว้าให้ฟังอีกแหน่ ผู้เพิ่นมาใหม่ก็มีนี่
เพิ่นมาใหม่ก็มีบ่
เพิ่นมาบอกจั่งใดก่อรอบแรก
โอ้รอบแรกเพิ่นก็มาว่ารอบมันออกที่แรกนั่นบ่
ครับ
จ้าต่องวดเลย
ก็หอดเลยนั่นเพิ่นบอกว่า เฮาว่าสิสุดออกไปลืม
อา
อืม
อัน ฝันว่างูฝันเห็นงูขึ้นต้นไม้ขึ้นต้นเสาเป็นต้นไม้ดอกขึ้นต้นเสาตัวที่สามมันยกข้อโผโผกำลังสิขึ
จ้า อืม
ครับ
้นไปนำกัน เอาว่าซั่นงูมันขึ้นมาอย่างสามตัวมัน773 3773บ่ว่าซั่นงวดที่แล้วนี่
งวดที่แล้วเนาะแม่
แม่นงวดที่แล้วก็เลยตีใส่77กับ7337ตอนนี้ครับ
ครับ
บัดพ่อว่าไปแม่ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ครับ
ก็เลยไปนอนฝัน ไปยับลอตเตอรี่ไว้500 สามตัวเลขสามตัว
ครับ ก็เลย
บัดนี้เลยมาฝันนอนฝันว่าผีไปซื้อเลข
ครับ
งวดว่าหันงวดที่มันออก
อืม
ฝันว่าผีชวนกันไปซื้อเลข50
อืม
อื
แม่น
ม
งวดก่อนนี่แม่นบ่ครับแม่
แม่นงวดมันออกงวดที่แล้วไปอ่ะ
อืม บัดนี้หลังจากถูกแล้วฝันต่องวดว่าจั่งใดแม่
แม่น แม่นอันนี้บ่แม่ที่งวดก่อน่
เออนีๆๆๆยกให้เบิ่งแหน่ค่ะ หันมาพี่แม่บัดนี้
เออนี่ล่ะอัน
งวดก่อนบ่แม่นี่
ไอ้แม่
แม่น
ยกดู
ตรงๆเลยบ่แม่นี่
โอ้
เข้าตรงๆเลยงวด้นี้ล่ะงวด
โอ ที่ตัว
ตรงๆเลย
ก่อนนี่ล่ะ
ครับ
อ
เอาลงได้จ้ะแม่
ืม
งวดนี้เด้ฝันต่องวดว่าจั่งใด
งวดนี้ก็ฝันว่า
อืม
เล่ามาหาอีกแล้วเล่ามา
ไผมาหา
ผู้เราตายเลยล่ะเรามาชวนกันไปตึกป่า
พ่อน่ะบ่ พ่อของอันแฟนเก่าแม่มาหา
แม่น ไปตึกป่าสองคนนึงลงในสา สองคนนึงกำลังสิเบี่ยงแหลง
อืม
ป่านนี้เราก็เลยบอกว่า เราบอกซุ่มลงไปน่ะลงไปในสาแล้วน่ะ
ครับ
ขึ้นมาขึ้นมาว่าซั่น บ่ต้องไปตึกดอกมากินลาบงัวเพีย
โอ้
ลาบงัวแดงจึ่งครึ่งอยู่เฮียนนั่น เฮียนยายกายเพียยายกายเฮ็ดลาบงัวไปท่าเต็มอยู่หิมาขึ้นมากินบ่ต้องไปตึกดอกปลามันคาวว่าซั่นเลาว่า เลาเอิ้นบอกเขาขึ้นมาจากห้วยเลาบ่ให้เขาตึกปลาเลาให้ขึ้นมากินลาบงัว
อืม
ในว่าในความฝันน่ะ
ในความฝัน
เออ
ขึ้นมาขึ้นมา ไปตึกอิหยัง เพียเขาเฮ็ดลาบงัวไปท่าโกโก้อยู่กินกินหลายปานใดซั่นเลาว่า
อืม
โอ
เลาบอกอันห้มู่เลาอยู่ในสาขึ้นจากน้ำ
ฝันได้กินลาบงัว
แม่น แม่ฝันว่า เลาฝันว่าแม่ฝันว่าเลาบอกแม่เฮ็ดลาบงัวไว้ท่าหมู่เขาเจ้ากิน
ครับ
แม่ก็เลยเฮ็ดไว้โจโก้อยู่ลาบงัวแดงจึ่งครึ่งอยู่เพิ่นก็เลยมาขึ้นมากิน
เออ
ลาบงัวน่ะ
ครับ
อืม
แต่ว่าเลขมันก็บ่ได้เปลี่ยนดอกมันก็มามันก็โตเก่านั่นล่ะ
ตัวไหนล่ะแม่
994โตเก่าเลขบ่
ตัวใดเกาะ
อื
เปลี่ยน
ตัวใดเกาะ
ม
994โตเก่า
อ่า
เก้าเก้า
แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยก็มาฝันว่าเลาขี่ช้างมาหา
เออ
มันขึ้นเนี่ยบ่แม่
แม่นเมื่อคืนมาแก้ความฝันสู่พ่อโสฟังแต่พันได้แกล้งพุ่นเด้
ครับ
แม่ลุกขึ้นมาได้ก็สิเว้าเลยเฒ่าเฒ่า
ขี่หยังเกาะ
พ่อใหญ่แสงเลาขี่ช้างมาโตบักใหญ่
ซาก
เลยขี่โกโกโมโกโมมาทางพ่อใหญ่นั่นตอกขึ้นทางพ่อใหญ่โสก็เลยว่าก็นั่นแล้วเรียก9449แม่เฒ่ามันมาแล้วตัวว่าซั่น โอ้ยมึงสมพรปากแล้วเนี่ยงว่าซั่นแม่เว้ากับพ่อโส
<laughs>
แม่เว้ากับเลามื้อเช้านี่
บัดนี้ไอ้งวดที่ ฝันว่า99นี่มาจั่งใดแม่
ฝันว่า99นี่ก็ฝันว่าอันนี้ล่ะฝันเห็นอัน ผู้เฒ่านี่ล่ะฝันเห็นคนตายนี่ล่ะมาบอกนี่ล่ะเรียก99อัน994น่ะ
อืมเขา
อันนี้ก็เลยมาฝันว่าเลาไปตึกปลา
อืม
ก็เลยไปบอกหมู่ว่าบ่ต้องตึกขึ้นมาโลดมากินลาบงัวโลดว่าซั่นเฮ็ดเราเฮ็ดลาบงัวไปท่าเต็มอยู่ว่าจั่งซี้
ครับ
เลาว่าน่ะมันเมื่อคืนเนี่ยก็มาฝันซ้ำนี่ฝันว่าเลาขี่ช้างตัวบักใหญ่มาหา ทางพ่อโสก็เลยตอบนั่นล่ะ49มาเฒ่าว่าซั่น
49วะแม่
แม่นพ่อใหญ่โสว่านั่นล่ะเลข
49กับ99
4994แม่นกับ99ว่าซั่น
โอ
อันนี้
้
มันเข้าแล้วล่ะเลขเจ้าแม่น
เขาให้ส่งงวดรถเป็นบ่ตัวนี้
แม่นตัวนั่นล่ะ
ตัวใดคือเขาให้ส่งงวดรถ
อืม
ตัวนั่นล่ะ
999
994
อืม
994บัตร999ที่แม่ให้มามื้อนั้นแหม
99แม่เขามาวันนั้นแล้วฝันเหล่านั้นเลขก็ฝันคือกัน
เออว่าเขาให้มาส่งงวดรถ
แม่นฝันว่าลูกสาวมาขอเงินขอเงินแม่แม่ขอเงินพ่อให้หลานแน่ซั่นเจ้ามึงเท่าหลายปานใดกูไปขอเขาให้ บ่หลายดอกเอา999 999 บาทซั่นล่ะว่าซั่น ก็เลยเอาไปให้ขอไปให้มันขอส่งไปให้ลูก
โอ้
แต่ว่าบ่ได้ว่าเบิ่งหมายเลขทะเบียนรถเขาว่าตัวใด
ครับ 999 994เนาะแม่เนาะ
แม่น
โอ้มีไม่หลายหางนะครับเด้อตัวเก่า
เลขตัวเก่าล่ะเลขบ่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนนะครับ
อืม
แต่ว่า
แต่ตัวแม่ว่ามันสิเข้าอยู่เด้แม่ฝัน
ฝัน
อืม
ว่าเราได้ขี่ช้างมาหาอยู่
อืม แต่ว่า
ขี่ช้าง
ฝันว่า
ฝันได้กินลาบนี่นะ
มันว่าได้กินลาบ
หลังจากปล่อยเลขไปล่ะฝันว่าได้กินลาบ
แม่นฝันว่าได้กินลาบ
แล้วก็ ขี่ช้างมาหา
แม่น
แม่มั่นใจตัวใดกว่าหมู่
บ่พื้นมั่นใจก็มั่นใจ994กับ
994
994โอ
4994
้
เข้าแน่นอนคิดว่ามันต้องเข้า
มั่นใจ 994 คิดว่า
อืม
แม่นเมื่อคืนนี่เราก็ขี่ช้างมาตกบักใหญ่เนาะมาหาเนาะ
อันนี้ก็ฝันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ความฝันนั่น
เออเป็นแนวทาง
อืม
เราว่าสิมาเอาขึ้นไปขี่ช้างนำล่ะบัดนี้เลยหูเมียก่อน
สอบจังตาม
ครับ
ก็เลยบ่ทันได้ขึ้นฮอดหลังช้าง
อืม
คันฝันจั่งซี้มีเก้าล่ะ
เก้า
จั่งใดก็มาบ่แม่
มาแน่นอน
เก่านี่มาแน่นอน
อื
แต่ว่าพอโสว่าคันออกวันนี้เจ้าสิไปอยู่ไสล่ะเฒ่าก็สิไปขุดหม้องให้เจ้าอยู่ดอกหางมา
ม
<laughs>
เจ้าก็จะไว้เจ้าไว้ในลังเสื้อผ้าไว้แล้วก็จะ
<laughs>
โอ้
ฟ้าปิดเจ้าไว้ต้องตายพอดีว่าซั่นดอก
เออสิเอากันไปเสี่ยง
ว่าพระเยซูว่า มึงเป็นบ้าปากและเฒ่านั่นดอก ว่าให้เล่าเนาะ
อืม
<laughs>
994
ฝันว่าได้กินลาบบ่แม่
แม่น ฝันว่าได้กินลาบฝันว่าได้
โอ
ฟัก้ลาบซีนไว้ถ่ายซุ่มไปตึกป่า
อ
เออื
วันนี้เพิ่นก็เลยบ่พากันตึกดอกเพิ่นลงไปแล้วสองคนผู้เฒ่าลงสา
ม
เออ
บัดนี้พ่อใหญ่เนี่ยผู้พ่อใหญ่แสงที่เราสิบ้านป่าน่ะผีผู้เราบอกผู้เราตายน่ะ
ครับ
แล้วเราบ่ต้องขึ้นมาดอกโอ้บ่ต้องขึ้นไปตึกขึ้นมาขึ้นมาเขาลาบเนี่ยไว้ให้เต็มอยู่ขึ้นมากินเนี่ยโลดว่าซั่น
ครับ
ลาว่า
โอ้ฝันดีนะแม่เนาะ
สิไปกินนั่น สิไปตึกแค่หยังป่าตึกมาหยังมันข้าวพะนะเพียมากินลาบชิ้นเพียว่าซั่น
เออ
ในปากแล้วเราก็มากินลาบชิ้นอยู่แต่ใดหรอกว่าพ่อใหญ่นี่ก็ได้
ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง
แต่เราเป็นคนแม่นเรากินคนนึงซื้อเนี่ยเมียบ้านยังไงซื้อเนี่ยมาให้เรากินแต่ละโลสองโลพวกนี้
โอ้
เรามากินเนี่ย มากินลาบ
พ่อที่เสียไปใช่ไหมครับ
แม่น
อืม
บ่ต้องไปอั่นตึกดอกป่ามันข้าวมากินลาบเนี่ยพี่พะนะเราว่า
ครับ โอ้ฝันดีนะแม่เนาะ
เราบอก
ฝันดีมันเลขเจ้าสิเข้า
แม่น
แถมได้ขี่ช้างอีก
บ่ นี่อืม
เขาเลยก็ฝันว่าเราขี่ช้างมาหา
โอ้
แก่สู้ความฝันแก่สู้พอโสฟังแต่บ่ทันได้แกล้งพุ่นเด้
ครับ
หูเมียขึ้นไปเว้าสู่พอโสฟังเลย
อืม
ก็ยังตัวเดิมเนาะแม่เนาะ 994
แม่นยังตัวเดิมแต่ว่าก็สิยังรอว่าแต่ขันน้ำมนต์ว่ามันสิมาตรงกันกับเลขของตัวนี้บ่
ครับผม
แม่มีอันนั้นเขาแล้วมีเฟซเขาแล้วเขาส่งเฟซเขามาให้
โอ้ ครับ
ทั้งสองทั้งของน้องสาวทั้งของหลานสาวแต่ว่าหังบ่ทันได้มา
เออ
บ่ทันล่ะบ่ทันได้มาจ้ะเรียกซุมนี้รอเบิ่งว่ามันสิมาหามันสิมาเข้ากันอีกคือยังงวดบ่หันบ่
ครับ
ต้องรอไว้ก่อน
เลขอิหยังก็เลขขันน้ำมนต์หลาน
แม่นมันต้องรอไว้ก่อนมัน
งวดที่แล้วตัวใด 50บ่
งวดที่แล้วมันก็มา858แล้วก็50 50 50
อืมเขาสิมาใกล้ๆมื้อขันน้ำมนต์
แต่ว่าเขาก็ ผู้มันส่งมาให้มันก็บ่ได้ดอกว่าซั่นมันว่าหาซื้อบ่ได้คือกัน
ครับ
เต็มติ
หลานสาวน่ะที่มันนั่นมาให้มันก็บ่ได้คือกันวันนี้มันก็หาซื้อบ่ได้ลอตเตอรี่บ่ได้คือกัน
อื ม FC พิมพ์บ่รอไว้เลขขันน้ำมนต์
จ้า บ่ทันได้มา
เป็นเลขลับ ตามจริงเขาบ่ให้ไผแต่ว่าเขาสิส่งให้แต่แม่กาย
จ้า แม่น
เอา
จ้ะ
ท้ายคลิปแม่ย้ำอีกสักรอบเนี่ยตัวไหนเด็ดสุดแม่เอา
ของเพิ่นมักก็มัก994นี่แหละพี่น้อง
994เนาะแม่เนาะ
994นี่เด้อบ่ได้มันบ่เปลี่ยนดอกเมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าเขาพยายขี่ช้างมาหา
ครับผม อืม
994
อืม
มา3-4เที่ยก็โตเก่าอยู่เนาะ
เอา
แม่นมาเจ้าเก่าคือเก่า
บ่ไปไส
ครับแม่หันมาทางนี้นิดนึงครับแม่ครับโอ้ยังไม่เห็นเขาเลย <laughs> อ๋อ แม่กายนะครับผม แคปหน้าจอไว้นะครับ ยังตัวเดิมใช่ไหมแม่ยังไม่เปลี่ยนแปลง
ใช่แม่นแม่นยังตัวเดิมบ่เปลี่ยน
เดี๋ยวเขาหันมาทางนี้หน่อยแม่ให้ผมแคปหน้าจอแป๊บหนึ่ง
เลขบ่ทันได้เปลี่ยน
เอาออกจากข้างล่างหน่อยครับเอามือออกได้แม่มองไม่เห็นเบอร์โอเค
เอามือออกบ่ บังบ่
บังนั่นแหละครับ โอ้ฝันได้กินลาบนะโอ้ไม่ธรรมดาได้ฝันกันอย่างนี้เนาะ เอาเป็นแนวทางเนาะเป็นความฝันนะครับ
จ้ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม